งานสามตะกอค่ะ สวัสดีค่ะ ปันสุข Channel ค่ะ มาอีกแล้ว ใครชอบผ้าไหมมาช่องนี้เลยค่ะ วันนี้เปิดงานสามตะกอ อ่าเป็นไหมจุนนะคะ แต่ความหนาไม่แพ้ไหมบ้านค่ะ ตัวนี้เชิงบุญสีแดง เชิงล่างก็มีเชิงบนเชิงล่างนะคะ เป็นริมแดงทั้งสองข้างเลย สีเป็นสีแดงเลือดหมู อ่ะ ดอกตรงกลาง มีสีเขียวอ่อนสวยนะคะ เขียวขาวผสมกัน หนาค่ะผืนนี้ รับประกันงานค่ะผืนนี้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ สนใจทักมาได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สอง ห้า สาม เก้า สอบถามได้นะคะผืนนี้ สามตะกอค่ะ ติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่องน้องใหม่ มีแต่ผ้าไหมสวยๆ เป็นผ้าไหมสุรินทร์ขอบคุณค่ะ